เราคนไทยเมืองยิ้ม เราอยู่
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานเปิดนะคะแถลงข่าวค่ะ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ สบาย จาก Truemove H นั่นเองนะคะซึ่งเป็นระบบเติมเงินนะคะบนเครือข่ายของ Truemove H นะคะ 3G ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ครอบคลุมนะคะทั่วไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมก็จริงๆแล้วนะครับตัวสบายนี้เราได้มีการออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่ตอนนั้นเราออกมาทดลองตลาดดูนะครับแล้วก็จากที่เราได้ลองไปศึกษานะครับในแง่ของกลุ่ม Target แล้วก็ Insight ของ ลูกค้าคนไทยที่ใช้มือถือนะครับเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย วิถีชีวิตของคนไทยนะครับก็คงจะเป็นอะไรที่ ตาม character นะครับเราอยู่เมืองไทยเราจะชอบใช้สินค้าหรือการอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องรู้สึกคุ้มค่านะครับใช้แล้วก็คือคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะครับการ launch แบรนด์สบายในครั้งนี้จึงต้องการให้มีความชัดเจนนะครับในเชิงของการสร้างแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ออกมาให้ชัดเจนเลยว่านี่เป็นแบรนด์สำหรับลูกค้านะครับที่ ใช้บริการเติมเงินนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าของ Truemove H นะครับที่ เน้นทางด้านการโทรเป็นหลักนะครับแล้วก็แต่ก็อาจจะมีการใช้บริการเน็ตบ้างนะครับแต่คนกลุ่มนี้ยังถือว่า 80% เนี่ยก็คือยังใช้เรื่องของบริการโทรเป็นหลักอยู่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆน้องสีหนุ่มเนี่ยก็คือเป็น The Winner ของ The Voice นะครับแล้วก็ ผมก็ว่าน้องเขาเป็นคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ แสดงให้เห็นถึง character นะครับของความที่เขาเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ง่ายๆแล้วก็ผมคิดว่า
สบายๆเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับน่าจะเข้าถึงคนไทยได้ทุกระดับนะครับโดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ระดับ ทั่วประเทศต่างจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าเห็นสีหนุ่มก็จะยังไม่ทั้งทำอะไรอยู่เฉยๆเห็นหน้าเขาก็ยิ้มแล้วครับ
จริงค่ะจริง
ก็ยังไม่ได้ร้องเพลงเลยเพราะเขาเป็นคนที่มี character
มี character น่ารัก
ที่ชัดเจนนะครับแล้วยิ่งเมื่อเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์กับเราเนี่ยมันยิ่งทำให้สะท้อนหรือช่วยส่งเสริมทำให้แบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่น่าจะสบายๆแล้วเข้าถึงคนได้ทุกเพศทุกวัยได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นแฟนกันไหม มาเรามารักกัน เวรี่สบายเป็นคนง่ายๆ
ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าทาง Truemove H ก็มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทางด้านของโครงข่ายนะครับ แล้วก็เพื่อตอบโจทย์ วิถีชีวิตของคนไทย โดยเฉพาะคนไทยที่ชอบโทรเป็นหลักเนี่ยหลังจากที่เรามีเครือข่าย 3G ที่ครอบคลุมทั่วไทยเนี่ย
ค่ะ
เราก็อยากที่จะให้คนไทยได้มีประสบการณ์การโทรบนเครือข่ายของ 3G ของเรา
ค่ะ
นะครับและแบรนด์สบายเนี่ยแหละครับก็เป็นการโทรบนเครือข่ายของ 3G ที่จะให้คุณภาพการโทรแล้วก็การครอบคลุม ได้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นก็จะอยู่ภายใต้แบรนด์สบายแพ็กเกจการโทรที่ดีไซน์ออกมาจะมี
ค่ะ
3 แพ็กเกจด้วยกัน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับ 3 แพ็กเกจเนี่ยก็จะมีโทรสบายทุกเครือข่าย
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าตามอัธยาศัย
ก็คือสามารถโทรได้เลย
นะครับไม่ว่าจะรู้ว่าปลายทางเป็น ซิมสบายด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับหรือว่าปลายทางไม่ต้องกังวลนะครับก็วินาทีละ
ไม่ต้องกังวล
1.5 สตางค์
1.5 สตางค์
นะครับก็คิดตามจริงเป็นวินาทีนะครับหรือจะเป็นโทรสบายในก๊วน
ถูกมาก อืม ค่ะ
นะครับเช่นเพื่อนๆก็ใช้ สบายเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเพื่อนๆก็ใช้สบายเหมือนกันในบริษัทในที่ทำงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนใช้ซิมสบายเหมือนกันโหยิ่งสบายใหญ่เลยครับวินาทีละ 1สตางค์
ยิ่งสบายเลย โอ้ย1 สตางค์
นะครับวินาทีละ1สตางค์นะครับอยากจะโทรหาเพื่อนเมื่อไหร่
ก็เต็มที่เลย
ก็ปรับแพ็กเกจมาได้ตามวันหนึ่งจะปรับกี่รอบก็ได้
อ
นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการปรับแพ็กเกจที่3ก็จะเป็น
ืม ค่ะ
โทรสบายบ่อยๆนะครับโทรสบายบ่อยๆนี่คือโทรได้ทุกเครือข่ายเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จะพฤติกรรมการโทรจะเป็นการโทรแบบง่ายๆสั้นๆ
อาจจะคุยสั้นๆอืม
ทักทายกันแบบสั้นๆนะครับทุกๆ30วินาทีแรกเนี่ยก็คือวินาทีละ1สตางค์
อืม
อยากจะฝากแบรนด์น้องใหม่ของ Truemove H นะครับมาให้ทางสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจที่จะออกแบบมาให้เข้ากับวิถีชีวิตคนไทยจริงๆนะครับอย่างที่ดร.กิตนัทพูดมาเมื่อสักครู่นี้ครับว่าโปรโมชั่นที่ออกมาได้แบบ จุใจแล้วก็ใช้แล้วสบายใจแล้วก็สบายกระเป๋าแน่นอนนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมคาราวานความสุขที่เราจะ เอาไปมอบให้กับลูกค้าตามจังหวัดต่างๆนานานะครับเพื่อเป็นการตอบแทนแล้วก็ ให้ลูกค้าได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ
มาเป็นแฟนกันไหม มารวมรักกัน เวรี่สบายเป็นคนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็นแฟนกันไหม จะรักเธอมากกว่าใคร ทั้งนั้นสนุกมามาเข้ามาเต้นกันเพื่อทุกฟลอร์แล้วเราจะได้วัดกันเป็นแฟนกับฉันสบายใจ
ก็รู้สึกดีใจครับและก็ภูมิใจมากที่ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ใหม่ของ Truemove H นะครับก็คือแบรนด์สบายนะฮะ
ค่ะ ใช่นะคะเห็นบอกว่าดีใจมาก
ก็ ครับ
นะคะเพราะว่ามาแทนที่พี่ณเดชน์เลย
ก็อย่างที่
<laughs>
<coughs> ทุกคนรู้ๆกันนะครับใช่
เขาคุยอยู่ข้างหลังเขาคุยอยู่ข้างหลังใช่ไหม
ก็อย่างที่รู้ๆกันก็ Truemove H ก็จะเป็นพี่ณเดชน์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีแบรนด์ใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ
นอกจาก
ครับนอกจากน้องณเดชน์นะครับ
<laughs> เมื่อกี้พี่อุตส่าห์อวยเลยนี่แบบว่า brand ambassador เราหล่อเท่
ครับ ครับ
นายแบบ
ใช่ฮะ
ถูกต้องเลย
ใช่
พี่พูดไม่ผิดใช่ไหมคะเมื่อกี้ดูสคริปต์พี่ก็คิดอยู่
ครับผมไม่ผิดครับผม ครับ
น่าจะใช่
ตรงตามนี้เลยครับผม
ตรงตามนี้เลยนะคะ
ครับผม
เวรี่สบายเป็น คนง่ายๆดูเราเข้ากัน ลองเป็น
การที่เปิดตัวแบรนด์สบายนะครับแบรนด์สบายก็เป็นการโทรบนเครือข่าย 3G แน่นอนนะครับคุณภาพเครือข่ายของ 3G ที่ครอบคลุมถึง 97% ของจำนวนประชากรเนี่ยก็ทำให้ประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศสามารถที่จะใช้ ซิมสบายแล้วก็สัมผัสประสบการณ์การโทรทั้งคุณภาพและก็การครอบคลุมทั่วประเทศไทยได้อย่างดีนะครับก็คงจะส่งผลให้กับการเติบโตซึ่งก็เดี๋ยวก็คงจะต้องดูกระแสตอบรับนะครับแต่ก็คิดว่าเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจที่คุ้มค่าที่สุดเพราะเริ่มต้นเพียงแค่วินาทีละ1สตางค์เท่านั้นเองครับผม
ก็สำหรับแบรนด์สบายนะครับก็ตอนนี้มีซิมสบายนะครับก็วินาทีละ1สตางค์นะครับ ใช้ง่ายสบายใจสบายกระเป๋าครับผมให้ทุกคนใช้กันเยอะๆนะครับ
เราคนไทยเมืองยิ้ม เราอยู่เรากินกันแบบแสนสบาย ไม่คิดกังวลเราเป็นคนง่ายๆ Land of สบายตามสไตล์ของเรา
ว่าไง โอ้ยสบายดีไม่ต้องห่วง
เราคนไทยสบาย จะปัญหา
ได้ใบแดงนะแม่
อะไร ชิวได้ทั้งนั้น เวรี่สบายพวกเราไม่หวั่นภัยจะมายังยิ้มกันได้ทุกวัน
สบายมาก มันตกไม่หนักหรอก เออ
ก็คนไทย
ไทยแลนด์ดินแดนของคนสบายสบายโทรกันได้สบายใจสบายกระเป๋ากับสบาย
เวรี่สบาย
ระบบเติมเงินใหม่ที่เข้าใจคนไทยจาก Truemove H.